นักรีวิวมันร้อยพ่อพันแม่ บางคนก็สรรหาแต่ของที่มันดีๆเอามารีวิวเอามาแนะนำให้เรา แต่บางคนก็ไม่ใช่อย่างนั้น บางคนเขาซื้ออะไรมาดีไม่ดีกูไม่รู้ล่ะ ก็คือก็จะรีวิวว่ามันดีเพื่อที่จะได้สตุ้งสตังค์เพื่อให้ชีวิตเขาดีขึ้น คนซื้อจะเป็นยังไง อันนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับกูไม่เกี่ยวกับฉันเนี่ย การที่ว่าเราจะไปเชื่อใจอะไรใครเนี่ยใจเย็นๆก่อน อย่างคุณสาคุณจราซื้อเครื่องตัดหญ้ามา แต่ว่าแบตเตอรี่มันเป็นแบบก้อนกลม แบบนี้ก็คือเสียตังค์ทิ้งครับ เพราะว่ามันอัปเกรดไม่ได้แล้วทำไมมันถึงอัปเกรดไม่ได้ครับ มันมี สาม จุดอย่างแรกเลยก็คือแบตเตอรี่เป็นแบตกลม อันนี้ก็คือพลังงานมันจ่ายไฟได้น้อยมันอัปเกรดไม่ได้ อย่างที่ สอง ก็คือว่าตัวแท่นชาร์จ มันไม่มีมันต้องใช้อะแดปเตอร์ เวลาใช้อะแดปเตอร์ชาร์จเนี่ยยังไงมันก็เก็บกระแสไฟไม่อยู่ไม่ดี แล้วก็ตัวสุดท้ายมอเตอร์มันเล็กครับ แล้วผมมั่นใจว่าคุณสากับคุณจราหรือว่าเพื่อนๆเวลาซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าไร้สายมาใช้หรือว่าซื้อเครื่องมืออะไรก็แล้วแต่มาทุกคนก็ตั้งใจที่จะซื้อมาใช้ ไม่ใช่ซื้อมาทิ้ง และอย่างหนึ่งก็คิดแล้วคิดอีก เพราะกลัวเวลาซื้อสินค้าแล้วมันไม่ตรงปกสุดท้ายก็ซวยเหมือนเดิม ผมเองก็เป็นนักรีวิว ซึ่งผมเจ็บมาเยอะเยอะมากๆครับผมแล้วผมซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าไร้สายแล้วก็เครื่องมือมานี่กองเป็นกุลุตเลยทำให้ผมเข้าใจเลยว่าแม่งความเจ็บใจความเซ็งอ่ะมันเป็นยังไง แล้วผมใช้เวลาเกือบ สอง ปีนะครับในการที่จะค้นคว้าหาจนรู้ว่าเออเวลาซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าไร้สายเนี่ยไม่ใช่ว่าเห็นแล้วเราซื้อเลย อันดับแรกเลยเราต้องดูก่อนว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนั้นน่ะมันใช้แบตเตอรี่ขา เอ็ม ที ไหมทำไมผมพูดเรื่องของขาแบตเตอรี่ครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีขาหลักๆอยู่ สี่ ขา นั่นก็คือ หนึ่ง ขา เอ็ม ที อันนี้คือมาตรฐานสากลเลย สอง ก็คือขา ดี วาย พวกโอซุกะและมาซารุ สาม อีกตัวหนึ่งก็คือว่า คิว วาย ที่มันใกล้เคียงกับของ ดี วาย โอซุกะและมาซารุแต่ว่ามันจะใหญ่กว่า และตัวสุดท้ายก็คือ ดับเบิลยู เค เอส ไอตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็ไม่ดี แล้วก็อยากจะแนะนำนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นขาแบตเตอรี่แบบ คิว วาย แล้วก็ ดับเบิลยู เค เอส อันนั้นนะไม่ต้องซื้อเพราะมันอัปเกรดไม่ได้ พวกอะแดปเตอร์อุปกรณ์เสริมแบตเตอรี่ทุกตัวส่วนมากแล้วแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันรองรับกับขา เอ็ม ที ครับ และให้เรายึดหลักเนี้ยเป็นแก่นเลย ก่อนจะซื้อเราต้องดูก่อน เฮ้ย ขา เอ็ม ที ไหมขา เอ็ม ที ซื้อได้ครับ แล้วคราวนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าจีนที่มันราคาถูกราคาแพง ถ้าเกิดว่าเป็นขา เอ็ม ที ซื้อมาเลย มันสามารถอัปเกรดทำให้เครื่องเนี่ยมันแรงมากๆได้เหมือนกับเครื่องราคาแพงๆ สามารถทำได้จริง และอีกจุดหนึ่งการชาร์จแบตเตอรี่ไม่แนะนำให้ใช้อะแดปเตอร์ การใช้อะแดปเตอร์ชาร์จมีความเสี่ยงทำให้แบตบวม เพราะอะแดปเตอร์คุณภาพมันต่ำ ผมแนะนำให้ใช้แท่นชาร์จในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ มันจะเก็บไฟได้ดี และแบบว่า fast charge ชาร์จเร็วๆ ผมไม่แนะนำครับผม อันเนี้ยถ้าเกิดใครจะมาโม้ว่าเฮ้ยมันชาร์จเร็วนะ ประมาณ สามสิบ นาทีชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง อันนั้นน่ะคุณภาพอ่ะมันจะไม่ดี เวลาเอาไปใช้งานแบตมันก็จะหมดเร็วครับ แบตเตอรี่มาตรฐานเนี่ยส่วนมากมันจะชาร์จดีๆนะ ก็ประมาณ สี่ ชั่วโมงถึง สิบ ชั่วโมงเลยนะ มันไม่ใช่แบบว่าแป๊บๆเสร็จนะชั่วโมงเดียวเต็มแบบนั้นนะไม่โอเคหรอกเวลาเอาไปใช้งาน คุณจะรู้ซึ้งเลยว่าแม่งทำไมแบตหมดเร็วจังวะ แล้วใครอยากรู้ว่าขาแบตเตอรี่กูเป็นขาอะไรวะมันจะอัปเกรดได้ไหมก็ส่งรูปมาใต้คอมเมนต์เลยครับผมเดี๋ยวผมดูให้บอกได้ว่าอันนั้นนะมันอัปเกรดได้ไหม